ก่อนอื่นครับมี เอฟ ซี ต่างประเทศเขาสงสงสัยมากเลยเกี่ยวเรื่องของการทำบุญครับอาจารย์เรนนี่ เขาจะทำบุญสะสมบุญอย่างไรสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศครับ
ก็จากที่เรนได้เคยคุยแล้วก็ศึกแล้วก็ตรวจกรรมกับพี่หลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็จะแนะนำไปหลายท่านบางท่านก็จะเป็นการไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำลงดินได้สำหรับพี่ๆที่มี บ้านที่มีดินนะคะ มีอธิษฐานจิตถึงพระแม่ธรณีได้ หรือบางท่านนะคะที่จะอยู่เป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์คอนโดนะคะ หรือยังไม่สะดวกที่จะลงออกไปกรวดน้ำเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเอ่อ คล้ายๆกับ ขันหรือจะเป็นภาชนะอย่างหนึ่งที่เอาไว้หยอดเหรียญก็ได้ค่ะ เวลาสวดมนต์เสร็จทุกครั้งเนี่ยค่ะ ก็จะหยอดเหรียญอธิษฐานจิตการใส่บาตร
ครับ
แล้วพอครบ สามร้อยหกสิบห้า วันปุ๊บก็นำบาตรเนี้ยค่ะ ไปใส่บาตรครั้งหนึ่งเท่ากับเหมือนเราได้มีโอกาสได้ใส่บาตรทุกวันค่ะ
อืม
เป็นการตั้งจิตอธิษฐานหรือจะทำบุญออนไลน์ได้ แล้วก็กรวดน้ำบอกพระแม่ธรณีได้เลย
อืม
ดังนั้นในสมัยเนี้ยการทำบุญถือว่าไม่ได้ยากแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมก็คือการตั้งจิตให้มั่นคงและตั้งจิตให้ดีด้วยนะคะ อธิษฐานจิตให้ดีก็จะทำให้ถึงแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตดวงวิญญาณหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเจ้าของกายสังขารของทุกท่านด้วยนะคะ
อืม